เอาละครับวันนี้อยู่กับผม Beam Channel วันนี้ก็จะมาโปรโมท อืมเซิร์ฟอืม เซิร์ฟที่ผมสร้างแหละไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะครับ ก็จะมาดูกันก็สร้างเยอะเลยนะครับ อืมทำ เปิดเซิร์ฟไม่เป็นก็เลยเซ็งเสร็จนี้แหละ นะจะไปดูเซิร์ฟกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ เสียงดังก็ขอไปนะครับ เขาเล่นกันอยู่ ว้าวผมจะเปิดเซิร์ฟจะเปิดไม่เป็นนะครับ ตอนนี้อันนี้ จะเป็นของที่เอาชีวิตรอดอันนี้ยังไม่ใส่ทีนะครับ เนี่ยของใส่หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหมวก นะ ผมทำเองนะครับ สร้างคนเดียวด้วยนะครับ ไม่ได้ชวนใครมาทำด้วย ผมไปดูเขาว่าทำเซิร์ฟ อันนี้ก็เป็น กฎห้ามนะครับ ห้ามพูดคำหยาบในแชท อันนี้ก็ ห้ามขอของโชว์จากคนอื่น จะไปอ่านแหละ เปิดเซิร์ฟไม่เป็น ห้ามแกล้งคนอื่นในเซิร์ฟ นอกจากแอด อันนี้เขียนว่าห้ามอุบาทช่วย ข้อกฎที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ Enchant นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสียงดังขออภัยนะครับ ก็ออกไปนอกบี้ได้ตามผมประสงค์นะ ผมก็เป็นเอสบินแม่งเลย แป๊บนึงนะครับ ของก็อยู่ในนี้นะครับ แต่เขาไม่มีของแล้วก็เห็นมันเป็นแบบนี้คุณก็ กดแถวๆริมๆ ไอ้ตรงนี้นะครับ เนี่ยริมๆตรงนี้ เห็นไหมก็จะเปิดได้ เปิดริมๆตรงเนี้ยก็ได้ เนี่ยเห็นไหมเปิดได้ ก็จะมีแอปเปิลทองสามลูก เนี่ยของดูผมนี่ ใครดูคลิปนี้ก็ จะได้ของไปเลยครับ เอาแจกของเลย ใครเอาก็โชคดีนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้า ร้านค้านะครับ พ่อค้าสุดโหดนะครับ พ่อค้าใจดี เออไม่ใช่คุณป้าใจดี ใช่ไหมเออใช่ <coughs> เสียงดังขอไปนะครับ อันนี้ใส่อุบาทคนโรคจิต อันนี้ก็ไม่มีน้ำนะครับ ก็จบไปแล้ว สำหรับ อ่าเซิร์ฟที่ผมสร้างเอง นะครับ ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ บาย อืม เยอะๆบายนะครับ เราเจอกันใหม่ part หน้า